ดีตอนเย็นครับพี่ สวนจากตะลุอาโลตอนนี้เข้า สู่อำเภอรามันจังหวัดยะลาครับ พามาชมบรรยากาศครับ ส่งทุกที่ไปทุกทางครับ โอเคครับ ตอนนี้เข้าสู่ตัวเมือง อำเภอรามัน จังหวัดยะลาครับพี่ สถานีรถไฟอำเภอรามันครับ ครับพามาชมบรรยากาศยามเย็นครับ วันนี้มาส่งลูกค้าที่ตะโลฮาลอครับ ถ่ายบรรยากาศมาฝากครับ อำเภอรามันจังหวัดยะลาครับพี่ นี่อำเภอรามันครับ กำลังมุ่งหน้าสู่บ้านครับ ที่ยะลา โอเคครับพามาชมบรรยากาศครับพี่ ผมขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างครับส่งทุกที่ไปทุกทางครับราคามิตรภาพ ครับอยู่อำเภอ รามันครับ มาชมบรรยากาศครับพี่อำเภอรามัน จุดเด่นของอำเภอรามันก็คือมันจะมี ปลากับ กริกโบราณครับ อำเภอรามันจะขึ้นชื่อด้วยปลามังกรนะรู้สึกนะ สนามกีฬาอำเภอรามันครับ ยามเย็นเป็นอีกหนึ่งสถานที่ครับ อยู่อำเภอรามันครับพี่อำเภอรามัน ครับนี่สถานีตำรวจภูธรรามันครับพี่ อำเภอเล็กๆแต่มีเรื่องราวครับอำเภอรามัน โรงเรียนบ้านรามันครับ อีกไม่กี่กิโลจะเข้าสู่ตัวเมืองยะลาครับพี่จะมีป้ายเลยครับยินดีต้อนรับสู่จังหวัดยะลาใต้สุดสยามเมืองงามชายแดนครับพี่ โอเคครับ ฟ้าบรรยากาศไม่ค่อยอำนวยครับพี่ ฝนตก อยู่ตัวอำเภอรามันนะครับผมไม่แวะผ่าน บ้านโกตาบารูพี่ ผมจะไปทางลัด ที่บ้าน ออกบ้านไม้แก่นนะพี่ ทางลัดมันเร็วกว่าครับ ที่นี่ก็มีน้ำตกครับพี่ อำเภอรามันเป็นอีกสถานที่หนึ่ง สมัยจังหวัดก่อนที่จังหวัดยะลาจะแยกเป็นหัวเมือง อำเภอรามันเป็นหนึ่งในหัวเมืองใน7หัวเมืองของจังหวัดยะลาครับ ต่อมาก็ได้มีการเปลี่ยนแปลง ระบบราชการระบอบประชาธิปไตยก็ อำเภอรามันรวมเป็นหนึ่งกับจังหวัดยะลาครับ สมัยรัชกาลที่5นะครับ รามันก็มีเรื่องราวครับพี่ตอนนี้อยู่บ้านตอแลครับ บ้านตอแล อำเภอรามันครับบ้านตอแลแล้วครับ ใกล้จะถึง บ้านเบยองรู้สึกนะบ้านเบยอง ขับรถด้วยความระมัดระวังครับพี่ ขากลับไม่เป็นไร บันทึกวิดีโอได้เพราะลูกค้าไม่มีครับ ตอนนี้ อยู่ที่รับบ้าน ตอแลครับตอแล อีกหนึ่งเส้นทางครับ จะพามาชมบรรยากาศครับ จะถึงบ้านเบยองเบยอง บ้านเบยองจะมีเส้นทางลัดครับ เราไม่ต้องไปทางหลวง เส้นทางสายนี้ก็ดีครับพี่ ครับพามาชมบรรยากาศครับพี่ ครับขับรถด้วยความระมัดระวังครับพี่ ตอนนี้อยู่ที่บ้านเบยองครับ เส้นทางนี้จะไป โรงเรียนบ้านกัวครับ เส้นทางนี้จะเป็นอีกเส้นทางหลักครับพี่ลักออกจากตัวเมืองยะลาจะไปยะลาครับพี่ เส้นทางปะแตเบยองครับพี่ เส้นทางแห่งนี้ก็สวยครับพี่